ดี คุณดูดีๆนะครับถ้าเราวนเลขดีๆนะครับ6นะครับมาสูงสุดไม่เกิน2งวด คุณดูนะครับ61มา62นะครับดูนะครับ เขาจะเพิ่มแต้มลดแต้มอยู่แค่นั้น61มา62นะครับแล้วก็มาออก11 11เนี่ยผมให้ดอกจันไว้เขาจะมางวดเป็นงวด นะดูนะแล้วก็กลับมาออกอีก6 7 9 1 6เนี่ยมาอีกแล้วนะ6กลับหัวเป็น9นะครับแล้วก็มาออก4 6 6 6คือเอาง่ายๆว่า2ตัวล่างเนี่ยเขาหมุนคนละรอบกับ3ตัวบนนะเวลาเราคำนวณเราไม่ต้องเอา3ตัวบนมาคำนวณนะครับ เวลามันเข้ามาเนี่ย งวดเนี้ย ถามว่าเฮียตีจะเด่นอะไรผมบอกให้ได้เลย 100% เลยนะครับหวยรัฐบาลไทยงวดนี้นะครับถ้าจะพูดถึงศูนย์นะครับงวดนี้2ตัวล่างนะครับมีศูนย์ยากมาก มีศูนย์ยากมากนะครับ มีศูนย์ยากมากนะครับตะกี้นี้ผมบอกกับคนดูไปว่ารัฐบาลไทยงวดนี้เนี่ยมี6เราฟัน6ว่า6มาก็ไม่มีใครว่าผมเพราะมันมีโอกาสมาจริงๆแต่เวลา6มาถึง2งวดเนี่ยเขาจะไม่ออกมาอีก ก็คือมันมาต่อกันแล้ว2งวดอ่ะมันไม่เคยมาต่อเนื่องกันถึง3งวดคุณพี่นึกออกไหมครับ คนดูคิดตามผมนะมันไม่เคยออกเกิน3งวดติดต่อกัน เพราะฉะนั้น6งวดนี้ ให้ไกลๆเลย เป็นตัวที่ระวังเลย ไม่ต้องไประวังอะไรมากนะครับถ้าจะซื้อติด6ไว้ก็ติดน้อยๆจะฟันดับก็ไม่ได้จะฟันเด่นก็ไม่ดีนะครับ6งวดนี้ผมฟันว่าไม่มา ความคิดส่วนตัวนะครับอันนี้สิ่งที่ผมพูดออกไปคือความคิดส่วนตัว นะครับเพราะทุกคนก็เห็นอยู่ผมอ้างอิงจากสถิตินะครับ61 62 67 6 9 1เนี่ยมันไม่มี และทุกคนจำตัวที่ผมวงเล็บไว้ให้ได้ไหม ตัวที่ผมวงเล็บก็คือมันจะมีแค่1 6 9 4 2มีอยู่แค่นั้นในหวยรัฐบาลไทยไม่เคยออกตัวอื่นเลยงวดนี้หวยรัฐบาลไทยทุกคนครับเอาสถิติออก มาดู2ตัวหวยรัฐบาลไทยงวดนี้จากเฮียตีคนรักหวยหลักข้างล่างนะครับ งวดนี้รัฐบาลไทยนะครับ ผมจะบอกให้นะครับงวดนี้รัฐบาลไทยเด่น1ครับ เขียน1ตัวโตๆเลยครับ เด่น1ครับ เด่น1ครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดพลาดงวดนี้เด่น1แน่นอนครับ เด่น1แน่นอนครับทุกคน เด่น1แน่นอนครับ19 18ได้ อ่ะผมจะให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้มันคืออ้างอิง นะจากงวด16ตุลา ที่ผ่านมานะทุกคนนะงวดนี้2ตัวล่างผมว่าไม่พลาดนะครับสำหรับรัฐบาลไทยงวดนี้ผมบอกเลยว่างวดนี้ไม่พลาดนะครับ รัฐบาลไทยงวดนี้มี1ครับ ชัวร์เลยนะครับเอาชัวร์เลยคือมี1ตามสูตร ตามสถิติทุกอย่างผมจะให้ดูอย่างหนึ่งก็คือ16ตุลาปี65นะครับปี65ก็คือปีที่แล้ว อ่ะ ตัวเลขมันไม่โกหกเราครับสถิติมันไม่โกหกเรา ผมจะให้ย้อนกลับไปดูเมื่อวันที่16ตุลาปี65หวยออก15นะครับปีที่แล้วดูนะครับ ปี64ออก38ปี63ออก38ปี62ออก15เริ่มแคบลงมาไหม ตัวเลขมันแคบลงไหมฮะลงมาไหมหรือยังครับดูนะ15 38 38 15คุณคิดว่าในทุกๆปีมันเป็นความบังเอิญหรือเปล่า มันบังเอิญเกินไปไหมฮะ86 68 98 68 6กลับหัวแต่ใส่ตัวเดิม ดูนะครับคุณคิดว่ามันเป็นความบังเอิญไหมคุณเอาผมย้อนให้ดูเนี่ยผมย้อนให้ดูเนี่ย 94มา92เนี่ย98ออก68 93ออก15 15ออก38ออก38ออก15คุณคิดว่ามันบังเอิญไหม ความบังเอิญไม่อยู่จริงดูนะดูนะเลขรัฐบาลไทยนะครับเลขรัฐบาลไทยนะครับปี66 65 64 63นะครับออกเหมือนกันหมดเลยนะครับไปยันปี62คืนนี้ถ้าผมจะเด่น1ตัวเดิมถ้า15จะมาอีกจะเป็นไรไหม น่าสนใจไหม น่าสนใจไหมผมวนกลุ่มตัวเลขให้ได้ไหม ผมวนกลุ่มตัวเลขให้ได้ไหม ผมใช้คำว่าเด่นมาแรงแล้วกัน นะ ผมใช้คำว่า1มาแรงแล้วกันครับ ตัวกลุ่มตัวเลขที่มีโอกาสมากที่สุดนะครับงวดนี้ผมบอกเลยว่า9กับหัว19ครับน่ากลัวมากๆงวดนี้นะครับหวยรัฐบาลไทยนะครับ19นะครับ น่ากลัวมากๆนะครับผมบอกเลย1 สังเกตไหมว่าผมเอาเฉพาะตัวเลขที่มีโอกาสออกเท่านั้น นะครับ ผมเอาแต่เฉพาะตัวเลขที่มีโอกาสออกเท่านั้น19 18นะครับ19 18และ15นี่คือชุด2ตัวที่มาแรงที่สุด มีโอกาสออกที่สุด นะครับมีโอกาสออกที่สุด นะเราเอาไปผสมกับตัวที่เราคำนวณดูสิ หวยรัฐบาลไทย ปีที่ผ่านมา เขาจะยังคงเลขกลุ่มเดิมเสมอนั่นหมายความว่า6เนี่ย อาจจะกลับหัวเป็น9ก็ได้เป็น91ตัวนี้ก็ได้ นะอาจจะกลับมาออก14ก็ได้16ก็ได้19ก็ได้มันมีอยู่ไม่แค่ไม่กี่ตัวถ้าเกิดว่ากลุ่มเดียวกลุ่มเดิมของหวยรัฐบาลไทย ทำไมต้องเอา15ไว้หางสุดท้ายเพราะมีโอกาสออกเอางี้ล่ะมั่นใจมากมั่นใจ พอใช้ได้ความชอบนะของแต่ละหางนะชอบมากชอบเฉยๆ แต่ก็ไม่ได้ฟันดับ เข้าใจไหมครับงวดนี้รัฐบาลไทยเลขที่มาแรงที่สุดคือ19 1991จำคำผมไว้เลยอีกตัวหนึ่งผมจะให้ระวัง นะครับระวังนะครับ เอาจริงๆนะครับใครบอกว่าเลขผมหางเยอะมันไม่ได้เยอะนะครับผมฟันแค่ตัวเดียวผมฟันแค่ตัวเดียวแล้วผมมาวงให้ งวดนี้ควรระวังที่สุดนะครับคือ ชุดนี้ ขอให้คุณถูกหวย ผมคำนวณตามสถิตินะ นี่คือแนวทางเลขชุด ตำไทย ประจำวันที่16ตุลา นะครับ2566พ่อแม่พี่น้องคนไหนแคปหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่า งวดนี้รวย ใครที่แคปหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่างวดนี้รวยครับ ขอให้เฮงเฮงปังปังรวยรวยครับ งวดนี้ขอให้เฮงเฮงปังปังรวยรวยครับสำหรับหวยรัฐบาลไทย2ตัวล่าง งวดนี้1มาแรงแน่นอนครับ ทั้งสถิติมันฟ้องว่า1จะมา ทั้งสถิติรายปีว่า1มันมี เพราะฉะนั้นแล้ว2ตัวล่างมันเป็นอะไรไปไม่ได้ครับนอกจากกลุ่มเลขกลุ่มนี้เท่านั้นครับ คนรักหวยก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮงเฮงปังปังรวยรวยรับทรัพย์รับโชคทั่วหน้านะครับวันนี้เฮียตี๋คนรักหวยต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนรักหวยทุกคนทุกท่านสำหรับวันนี้สวัสดีทุกคนทุกท่านสวัสดีครับ